ยะลาหรือว่านราธิวาสนะ
ตอนนี้รายงานล่าสุดแล้วนะคะ
เออ
ตอนนี้เกิดสถานการณ์น้ำท่วมหนักเนี่ยอยู่ด้วยกันทั้งหมด
ครับ
ห้า จังหวัดนะคะ แล้ว ห้า จังหวัดนี้นะคะ
ครับ
สถานการณ์ก็ยังไม่ได้คลี่คลายในบางพื้นที่ บางพื้นที่นะคะ ต้องบอกว่ามวลน้ำนะคะ เข้าจนถึงอำเภอเมือง บางจุดก็กำลังจะออกทะเล เดี๋ยววันนี้มีรายงานให้ฟังกันค่ะ
แล้ววันพรุ่งนี้นะฮะวันพรุ่งนี้เนี่ยผมจะเดินทางไปที่จังหวัดนราธิวาส
ค่ะ
รายการสถานีประชาชนของเราครับก็จะไปจัดรายการสดๆที่นั่น แต่ในวันนี้เนี่ยนะคุณธิดารัตน์เนี่ยเขาลงอยู่ในพื้นที่แล้ว และผมเนี่ยเห็นภาพบ้างแล้วแต่ว่าในขณะเดียวกันแล้วเนี่ยเราก็ส่งนักข่าวที่ศูนย์ใต้ คุณติชิลาครับ
ค่ะ
อยู่ในพื้นที่เหมือนกันนะ
จริงๆแล้วคุณติชิลาอยู่ในพื้นที่ที่เป็นจุดพีคเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นพีคสูงสุดด้วยนะคะตอนนี้ไม่ว่าสถานการณ์น้ำท่วมใครๆก็ลงพื้นที่ไปภาคใต้ค่ะ
ครับ
โดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีบินด่วนลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาสเลย เพื่อเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมที่ขยายเป็นวงกว้างนะคะ แล้วก็ที่สำคัญในพื้นที่ตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกนะคะ ตอนนี้เริ่มมีน้ำท่วมสูงค่ะเจ้าหน้าที่เขาก็เร่งอพยพผู้ป่วยออกจากพื้นที่นะคะ แล้วก็มีผู้ป่วยติดเตียงด้วย ตอนนี้คุณติชิราพุทธสารพันธ์เตรียมพร้อมรายงานสดให้เราได้รับชมกัน
พื้นที่ตำบลตันหยงมัดในอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสแห่งนี้นะคะสถานการณ์น้ำท่วมอย่างที่เห็นด้านหลังยังคงวิกฤตนะคะน้ำนั้นค่อนข้างจะไหลแรงค่ะชาวบ้านนั้นต้องเดินฝ่ากระแสน้ำออกไปหาซื้ออาหารด้านนอกนะคะและนอกเหนือจากอำเภอระแงะแล้วนะคะในอำเภอสุไหงโกลกก็มีน้ำท่วมสูงเช่นกันโดยเฉพาะที่ตำบลมูโนะนะคะในส่วนของเจ้าหน้าที่นั้นต้องเข้าไปอพยพนะคะผู้ป่วยติดเตียงอย่างเร่งด่วนไปดูภาพกันค่ะ นี่เป็นภาพที่หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินทหารเรือที่ สามสิบสาม อพยพผู้ป่วยติดเตียงออกจากบ้านที่มีน้ำท่วมขังที่บ้านปาดังยอหมู่สามตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสนะคะก่อนที่จะเข้าช่วยเหลือชาวบ้านริมคลองมูโนะที่เอ่อไหลเข้าท่วมบ้านของชาวบ้านเกือบทั้งหมดค่ะ ส่วนในพื้นที่ตำบลลำพูอำเภอเมืองนราธิวาสนะคะแม้ว่าน้ำบนถนนสายหลักที่เชื่อมไปยังอำเภอระแงะจะลดลงบ้างแล้วแต่ว่าสองฝั่งถนนของชาวบ้านนับร้อยหลังยังจมอยู่ใต้น้ำที่ท่วมสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะโดยเฉพาะในพื้นที่ลุ่มค่ะ ชาวบ้านหลายคนที่ติดค้างอาศัยในบ้านชั้นสองได้แจ้งขอให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยนั้นเข้ามาอพยพนะคะเพราะว่าเริ่มขาดแคลนอาหารและขนย้ายผู้สูงอายุเด็กและผู้ป่วยที่ไม่สามารถเดินฝ่ากระแสน้ำที่สูงออกมาได้ค่ะชาวบ้านหลายคนบอกนะคะว่าอยากให้หน่วยงานภาครัฐหรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องนั้นเข้ามาช่วยเหลือโดยเฉพาะการซ่อมแซมรถจักรยานยนต์รถยนต์และเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เสียหายจำนวนมากเพราะว่าชาวบ้านนั้นขนย้ายไม่ทันค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะชาวบ้านหลายคนรวมถึงเจ้าหน้าที่กู้ภัยเริ่มมีคำถามในการตั้งมือรับกับสถานการณ์ฉุกเฉินของภาครัฐและการประสานงานที่ยังไม่ถูกบูรณาการบูรณาการมากนักนะคะ ขณะที่ช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาเศษนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนั้นจะมีกำหนดเดินทางลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาสนะคะและจะเดินทางไปยังอำเภอระแงะเพื่อติดตามสถานการณ์น้ำท่วมค่ะ และภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือภาพบรรยากาศที่อำเภอระแงะนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ในส่วนของนายกรัฐมนตรีนั้นจะเดินทางมาถึงในเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกานะคะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นว่ากระแสน้ำนั้นค่อนข้างจะไหลเชี่ยวแต่ว่าชาวบ้านเองนะคะเนื่องจากว่าน้ำท่วมที่นี่มานานถึงสองวันแล้วนะคะจำเป็นจะต้องเดินฝ่ากระแสน้ำส่วนในพื้นที่ในหมู่บ้านซึ่งมีน้ำท่วมสูงนั้นก็ต้องใช้เรือท้องแบนนะคะก่อนที่จะมาลงและเดินฝ่ากระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวเหล่านี้ค่ะไปที่บริเวณด้านหลังนะคะซึ่งมีการขายของอยู่บริเวณนั้นด้วยนะคะเป็นสภาพความวิกฤตที่เกิดขึ้นจากเหตุน้ำท่วมในจังหวัดนราธิวาสค่ะนี่คือบรรยากาศ